ย้อนกลับไปเมื่อทัศวันที่7นะฮะประมาณถั้ง6-7วันนะครับก็มีพายุโซนร้อนซิลากที่ก่อตัวในะจีนใต้แล้วเสร็จแต่ก็เป็นสลายมาเป็นมาเปลี่ยนเป็นนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ประเทศไทยตอนบนตรงนี้เองนะครับก็ทําให้ส่งผลนะครับว่าทางเชิงลบก็คือมีน้ําป่าไหลหลากนะครับแถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือของเราแต่ในเชิงบวกนะครับก็จะมีน้ํานะครับไหลเข้าอ่าง เช่นเขื่อนสิริกิตนะครับเขื่อนวิพล์ตรงนี้เองนะครับถ้ามองปริมาณน้ําที่เขื่อนสิริกิตมาไหลในวันเจ็วันวันละสี่ร้อยล้านลูกบาทเมตรขื่อนวิพล์ก็เป็นหลักร้อยนะครับในเขื่อนกิวลมกิวข้อหมาก็ไหลเข้าประมาณยีิบสองล้านนะครับกับสามสิบเก้าล้านกับเป็นผลดีนะครับในเชิงบวกนะครับแต่ว่าในผลก็เชิงลบคือไม่เกิดพี่น้องประชาชนเราเดือดร้อนนะครับประมาณหลายหมื่นครอบคร,รัวด้วยกันจากจากการรายงานของปอ,อนะครับตรงนี้ครับ เราคาดว่า,าในปีในเดือนนี้ฮะจะมีอีกกี่ลูกกับที่จะพจะเข้ามาอาจากการคาดหมายคาดการนะครับว่าทางกรมตุนิยาเนี่ยว่าในปี63เองเครับฤดูฝนเขาเริ่มตั้งแต่18พฤษภาจะสิ้นสุดนะครับตั้งแต่ภาคเหนือมาถึงภาคกลางภาคอีสานเนี่ยประมาณกลางเดือนตุลาตอนนี้ถึงว่าเลยระมาณได้สองเดือนก็จะหมดฤดูฝนแล้วแต่ปริมาณฝนยังตกต่ำกว่าค่าปกติประมาณถึง17เเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือมัน20ภาคกลางนะครับน่าเห็นใจมัน30สิซ็่งที่เขาคาดการคาดหมายว่าจะมีพายุนะครับเข้า1-2ลูกในช่วงสิงหากันยาปัจจุบันเนี่ยเข้ามาแล้ว1ลูกเขานับเป็นหนะครับเพราะว่าเป็นดีเฟชันก่อตัวที่ประเทศไทยตลาดบริษัอยู่ประเทศไทยก็นับ1ก็คงเลยประมาณ1ลูก แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการติดตามของสุวิการน้ำม,ม,มัชีของกรมชประทานก็มีการเฝ้าระวังติดตามตลอดก็มีหย่อมความกดอากาศต่ํานะครับอยู่ที่ทะเลจีนใต้เป็นร่องพาดผ่านตอนเหนือของประเทศไทยประกอบกับนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงตรงนี้ส่งผลบวกว่ามีฝนตกในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกก็จะมีน้ำไหลเข้าอ่างเพราะปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของเรานะครับ35แห่งจะมีน้ำเพียงประมาณแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์งน้ำใช้การแค่แปดพันกว่าล้านถ้าเทียบกับย้อนกลับมาปีที่แล้วก็ยังต่างกว่ามาถึงสามพันล้านนะครับในสามสิบห้าเขื่อนของเราก็ลอ,องพยายามว่าหนึ่งทำอางไรจะเก็บน้ำสุดอันนี้ก็เป็นสอดคล้องทั่งการของท่านรองยกบัมนตรีนะครับคุณเอกวิทย์วงสุวรรณที่กำกับดูแลเรื่องน้ำบอกว่าทำอย่างไรจะเก็บน้ำให้มากที่สุดนะครับเพราะตรงนี้เองนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการก,สสกระทรวงเกษตรก็สั่งการว่าคนงานเนี่ยต้องในบริหารน้ำท่าคำว่าน้ำท่าคือน้ำที่อยู่ในลำน้ำลำธารเอาไว้ใช้ให้มากที่สุด เรามีเขื่อนมีประตูระบายอัดน้าขึ้นมาในคลองนะครับแต่ตรงนี้ทางกิวลมอยู่ขมานี่ดีคือเป็นอ่างเก็บน้ําแต่ภาคกลางเนี่ยครับจะเป็นลําน้ําแม่น้ำเจ้าพยาไม่น้ําน้อยถ้าแม่น้ําท่าจีนตัวนี้ต้องแค้ประตูระบายอัดน้ําขึ้นมานะครับยังไงต้องเก็บกักน้ําให้มากที่สุดสิ่งสำคัญนะครับในการจัดการน้ําในช่วงฤดูฝนเนี่ยท่านทิพย์ดีทองเปลวกองจันทร์ท่านก็สั่งว่าไม่ใช่ว่าเราจะจัดสรรน้ําอย่างเดียวก็ต้องมาดูว่าหนึ่งตรงไหนที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัย ก็มีการกําหนดคนกําหนดพื้นที่เสี่ยงนะครับว่าจุดไหนอย่างเช่นจังหวัดน่านนะครับในเขตสํานักชวมทานที่ที่สองเนี่ยก็กําหนดคนส่งพื้นที่ลงไปพร้อมกับมอบหมายจัดสรรเครื่องมือลงไปให้ประจำาลนะครับตัวนี้นชำนักชวมทานทุกที่ของเรามีคด76โครงการช่วยจังหวัดนะครับแล้วมีโครงการส่งน้ำมึนสาประมาณ1 0 0โครงการคนเราพร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับาการช่วงี นี้ครับเรื่องการใช้น้ําก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเชาชนทุกหมูลนิยมครับทุกท้นที่เลยว่าให้มีการประหยัดน้ําตั้งแต่ช่วงฤดูฝนนี่เลยนะครับ mm hmm. เพราะว่าอะไรครับดูจากสถิตินะครับปีที่แล้วเนี่ยเราผ่านวิกฤตเรื่องน้งําแล้งฝนแล้งนะครับฝนตกต่ำกว่าค่าปกติถึง16ด้วยกันภาพรวมประเทศส่งผลให้น้ําที่จะอยู่ในเครือเก็บน้ำเราเครือเก็บน้ำเรามีน้อยปีนี้นะครับอุตุเขาคาดการคาดหมายว่าจะต่ำกว่า5 แต่ตรงนี้ครับเราเอาแน่ไม่ได้เนื่องจากว่าความผันผวนของวิทยาศาเองนะครับเพราะว่าลูกร้อเนี่ยทำให้ประหยัดไว้ก่อนส่วนกรมชลทานครับทุกพื้นที่ทุกโครงการก็จะเก็บกักน้ําให้มากที่สุดนะครับแต่น้ําที่เก็บกักก็เพื่อครับเพื่อพี่น้องประชาชนในการใช้น้ําสิ่งที่สำคัญคือนะครับศูนย์รการน้ำประชิของเราก็มีการคาดหมายคาดการทางราชการนะครับว่าน้ําในเขื่อนนะครับณวันที่หนึ่งพฤศจิกาปี63เนี่ยที่ใช้ในรูแรงหนึ่งพฤศจิกาปี63จนถึง30เมษาปี64 จะมีเท่าไหร่เราคาดการณ์ว่าจะมากกว่าปี62 6, 6นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเฝ้าต้องมีการทํำขมมลทุกระยะทุก15วันเลยนะครับแต่ขอความรู้พี่น้องอย่าให้ประหยัดน้ำ